สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับวันนี้พ่อเฮงก็เดินทางมาที่ตลาดโศกหินขาวนะครับ จะมาตามแนวทางนะครับบ่ว่าจะเป็นของแม่สายแม่วาดนะครับ หรือว่าแม่อมอนนะครับหน้าอมอนนะครับ เลขมีที่มานะครับ ของแม่สายงวดที่ผ่านมากับเขานะครับ เขาศูนย์หกเป็นตัวกลับนะครับ งวดนี้เพิ่นจะได้ตัวใด เดี๋ยวแอดมินจะพาพี่น้องนะครับ ผม มา ถามเพิ่นเบิ่งแล้วก็ ว่ายางหาแนวอยู่แนวกินพร้อมนะครับ คนคือหลายแถเนาะมื้อนี้เนาะ ไม่ได้กันแท้ มาเด้อกินข้าวเที่ยงเด้อ ป้าดเนี่ยขาดเนี่ยพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ช่วงเที่ยงพอดีนะครับ ช่วงนี้ช่วงเที่ยงโอ้ยเห็ดออกแล้ว เห็ดเพาะก็ออกอึ่งก็ออกนะครับ เห็ดเพาะเห็ดเพาะ ว่า โอ้เปียเปียงเพิ่นยังถามหาไม่ห้างไม่ไม้ <laughs> เพราะว่าเพิ่นอุ้มลูก <laughs> เพิ่นเปลี่ยนพ่อใหม่คือกันครับพ่อใหม่สัวเขา <laughs> ไม่ลูกติดดิเนี่ย <laughs> เออโอ้ยทางพี่เห็ด อันนี้ เห็ดเผิงทาม นะครับ กุดกีแมงกอกก็ออกนะครับ เอาปิ้งอึ่งบ่เนี่ย
อึ่งย่างครับอึ่งย่าง
โอ้ ปิ้งอึ่งย่างนะครับ เซฟอย่างดี นะครับ เอานนทิยาเบาเรื่อง นี่ละบ่
ขอหนังเมืองเปลี่ยนอาชีพ
เปลี่ยนอาชีพแล้ว มาในขายเห็ดเพาะ
โลละห้าร้อยนี่มันกระแบ่งขายนั่นได้เลยค่ะถุงละร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบถุงละห้าร้อยนี่ค่ะโลนึงนี่ค่ะ เนี่ยค่ะมาอุดหนุนแม่เพิ่นเด้อค่ะแม่สายนี่ก็ขายอยู่นี่แหละค่ะ ถุงละห้าร้อยเห็ดเห็ดออกหนัง
โลโลเท่าไรก่อน
โลโลห้าร้อย
โลละห้าร้อยนะครับเห็ดเพาะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะโลละห้าร้อย อันนี้สี่ขีดสองร้อย
อันนี้สี่ขีดสองร้อยสองร้อยยุดได้แต่ทอในจานนี่แม่นบ่ครับ
อ่า แม่นได้สี่ขีด อันนี้โลหนึ่งห้าร้อย
อ่อนหมดทุก
อ่อนหมดเพราะว่าเห็ดไม่เห็ดใหม่
อันนี้ห้าร้อยนะครับ
เกิดมันบ่แม่
จ้ะเห็ดเกิดห้าร้อย
เห็ด เพาะหนัง
บ่บ่แม่นเห็ดเพาะ
บ่เพราะนั่งเดินลวดเลยไม่มีพอไป
รับประกันแม่นบ่แม่
รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์
เกิดเห็ดเพาะอื่นมาปนหัวมาคืน
จ้ะขึ้นได้เลย
แม่แม่สายรับประกันนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะอธิบาย
อืมรับประกันเลย นั่นน่ะ มันอ่อนเลยเห็ดเพาะ
แม่สายนี่นนทิยาเอาไปลงแล้วนะคะเอาไปลงแล้วรอบแรกนะคะ
อืม
ที่ เอฟ ซี ฝากมานั่นรอบแรกก็ให้ไปแล้วนะคะให้แม่สายไปแล้วรอบนี้เพิ่นฝากมาให้แม่สายอีกเด้อค่ะ
อืม
ต้องถ่ายทั้งข้างนะครับต้องถ่ายทั้งข้างเพราะว่าด้านหน้าเพิ่นขายของพร้อมลูกค้าก็มา
เห็ดเพาะอ่อนล่ะสองร้อยสองร้อยเห็ดเพาะอ่อนทุกดอกเห็ดเพาะหนังล้วนๆ
รับประกันคุณภาพแกงบ่แซ่บเก่าเมื่อคืนนั่นบ่ครับ
นะคะรอบแรกนนทิยาให้ไปแล้วนะคะเนี่ยค่ะที่แนวทางเพิ่นเอาไปลงวันที่ผ่านมานี่นะคะเลขแม่สายจะหลายโตจักน้อยแต่ว่า
อืม
เอฟ ซี เพิ่นถ้ามักเลขศูนย์เพิ่นก็คัดเอาแต่ศูนย์นะคะถ้ามักเลขหนึ่งก็คัดเอาแต่หนึ่งนะคะมี
เห็ดเพาะหนึ่งสองร้อย
เอฟ ซี เพิ่นโชคดีรอบแรกนนทิยามอบไปแล้วนะคะที่ เอฟ ซี สกลนครห้าร้อยบาทกับคุณกบน้อยเนี่ยนะคะห้าร้อยบาทมอบไปแล้วนะคะ สำหรับมื้อนี้
รอบแรกพันหนึ่ง
รอบแรกพันหนึ่งนะคะรอบมื้อนี้ก็มีคนโอนมาอีกนะคะ เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนาม ให้ให้แม่สายหนึ่งพันบาทนะคะแล้วก็ เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามให้อาจารย์แม่สายหนึ่งพันบาทนะคะเป็น เอฟ ซี คนเดียวกันเด้อค่ะ
อืม
รวมจำนวนเงินเป็นเงินสองพันบาทนะคะ
เป็นสองพันบาทนะครับถึงมือแล้วเด้อพี่น้อง
โอเค ถึงมือแล้วเด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
เด้ อขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่แบ่งปัน
อืม อืม
มื้อนี้มาตาม
น้ำใจนะครับมาทำบุญกับแม่สายนะครับ
โค้งสุดท้าย
อืม
หลังจากที่ให้เลขไป ฝันบ่บัดนี้ว่ามื้อนั้นหนูมาตามแล้วแม่ก็ให้เลขไปนี่เด้อค่ะงวดนี้นะคะ คุณพิยาลงไปรู้สึกว่าจะสองสามมื้อแล้วนะ
อืม
ลงไปได้สองมือ
สองหรือสามลูกของของของแม่สาย
อืม
ได้สองมือแล้ว
อ๋อเปิดฝันเลยนอนกันไหน
นะ งวดนี้
นี่งวดนี้มาเป็นจังซี่นะครับ
จะมี
อืม
เพิ่นบอกว่าให้นนทิยาอ่านซ่าๆบางคนเพิ่นเอ่อเพิ่นแคปบ่เป็นเพิ่นให้อ่านแล้วเพิ่นก็จดตาม แนวทางของแม่สายงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกเจ็ด จะอ่านทีละแถวนะคะจะเสียงดังจักน้อยอยู่ตลาดนะคะแม่ แม่แล้วให้หลักแปดแปดห้าแปดเจ็ด แปดสี่แปดหนึ่งแปดสามแปดศูนย์นะคะหลักห้าก็จะมีห้าเจ็ดห้าสี่ห้าหนึ่งห้าสามห้าศูนย์นะคะหลักเจ็ดก็จะมีเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดศูนย์
เห็ดเพาะหลานอ่อน
หลักสี่ก็จะมีสี่หนึ่งสี่สามสี่ศูนย์นะคะ แล้วก็จะมีหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ สามศูนย์แม่แล้วบอกว่ากันเลขเบิ้ลก็จะกันเลขเบิ้ลก็จะมีแปดแปดเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
แม่แม่เน้นตัวใดครับ ขอหางเดียวเน้นกันนะ
ฝันประกอบได้แม่เน้นตัวได้แม่
ฝันประกอบประกอบความฝันมันขอหางเดียว
บ่เลขเจ็ดมันหลายเนาะเอา เลขเลขเจ็ดมันหลาย
คะ เลขเจ็ดมันหลาย
อืมเจ็ดศูนย์
เน้นเจ็ดศูนย์โอเค
เน้นเจ็ดศูนย์หางเดียวนะครับ เจ็ดศูนย์หางเดียวนะครับเด้อ
เดี๋ยวเราสิเน้นให้เด้อค่ะแม่แล้วบอกว่าเน้นรักเจ็ดเน้นเจ็ดศูนย์นะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สามงวดแล้วแนวทางของแม่สายเขาตกกลับทั้งเมดนะคะถ้าก้อนหน้านี้เขาตัวตรงอ้าวเพิ่นบอกว่าเพิ่นเน้นเจ็ดศูนย์นะคะ
อ้าวคนไทยก่อน
นางจัดให้สองร้อยอ่อนๆเลยสองร้อย
ความรวยครับรวย ซื้อแล้วรวย ซื้อร้านแม่สายแล้วรวย
เน้นเจ็ด
โอ้ยมาแล้วตอนนี้พี่น้องทั้งไก่
นะคะและเปรียบเทียบแล้วค่ะนะคะเปรียบ
เออ
อืม
เทียบเปรียบเทียบงวดที่ผ่านมางวดวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดเป็น
เปรียบเทียบกันนะ
ล่ะบ่จานละสองร้อยสองร้อย
แบบนี้นะคะเขาตรงนะคะเขาโตกราฟนะคะ สามงวดแล้วนะคะ เขาโตกราฟนะคะแต่ว่าก้อนหนานี่เนี่ยเขาโตตรงเขาทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าสามงวดที่ผ่านมาเขาโตกราฟนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้แม่แล้วเน้นให้แล้วขึ้นเน้นเจ็ดศูนย์นะคะ แม่แล้วบอกว่ามักเลขเจ็ดงวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกว่ามักเลขศูนย์นะคะ นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะค่ะที่ให้ความไว้วางใจกับทางช่องของเรานะคะ ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแล้วนะคะ แม่แล้วก็นั่งขายเห็ดที่นี่แล้วก็
อืม
เน้นหางเดียวคือเจ็ดศูนย์นะครับเด้อเน้นหางเดียวเลย
พี่น้องเป็นตะแกรงให้
เห็ดเพาะอ่อนเห็ดเพาะหนัง
เน้นเจ็ดศูนย์หางเดียวเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับไปกลับพร้อมบนล่างน้ำด้วยครับเด้อ
แม่จานละสองร้อยสองร้อยอ่อน
นี่แม่แม่ลงเอาเลย
ให้พี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
นนทิยาสื่อพี่น้อง
ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับดวงเราด้วยนะครับ
นนทิยาอุดหนุนแม่สายเด้อค่ะเนี่ย
ขอให้ท่านโชคดีและ
ห้าร้อยบาท
โชคมาลำลำรวยๆนำกันทุกท่านทุก
แม่เล่าว่ารับประกันเห็ดอ่อนๆนะ
อ่อนนี่ตัวเห็ดอ่อนๆเลย
คนนะครับเด้อ วันนี้แม่สายเพิ่นขายเห็ดเผาะนะครับ
ที่นี่บ่ได้ขายหนัง
เพิ่นขายเห็ดเผาะ
แบบมันจะแบ่งขาย
อันนี้ลดให้สี่ร้อย ซื้อมาสี่สิบเอ็ดลดให้สี่ร้อย
อันนี้ร้อยห้าสิบครับในถุงนะ
ลดให้สี่ร้อย
ซิปกับมีนะคะมีจานละจานละ
จานละสองร้อยใจสี่ขีด
อันนี้จานจานละสองร้อยนะคะนะคะอ่อนๆ
จานละสองร้อย
จานละสองร้อยกิโลละห้าร้อย
รับประกัน
เออ
ประกันมิตรเห็ดพอหนังนะคะ ผู้ใดอยากก็มาเด้อค่ะอยู่พิกัดอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ตลาดโศกหินขาวนะคะ
อืม
ตลาดดงละแนง
ดงละแดง
นะครับ
เอาแม่จานละสองร้อยอ่อนๆ อ่อนหมดสุดอกจับเบิ่งได้ใบได้อ่อน
พี่น้องโชคดีโชคมันนะครับกับแนวทางของแม่สายนะครับเด้อ
ก็สิปันเราเจ้าหรือบ่กล้าเอา
เน้นเจ็ดศูนย์
บ่กล้าเอาปันเราเจ้า
เม็ดเดียว
ค่ะ
อืม
หางเดียวเด้อพี่น้องครับ
มันก็จะเบาให้
นะโชคโชคให้มัน
แม่นบ่คัน
ลำลำรวยๆน้ำกันทุกท่านทุกคนนะคร
อืมั
บ อ่าได้ขายเห็ดเพิ่นเด้อบัตรที่นี่
อืม
เออ ลูกค้าหลายเนาะมันนี่เนาะ
นี่วันอาทิตย์เด้คนหลาย
เป็นเส้นเป็นสายเลยมันเนี่ย เห็ดเพาะนี่บ่มัน